เตรียมเฮ นายกและคลังให้เงินสดประชาชนคนละ 5,000 บาท วันที่ 25 พฤษภาคม ที่รัฐสภา มีการประชุมวุฒิสภา โดยมีนายพรเพชร วิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา ทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม ทั้งนี้ก่อนเข้าสู่วาระการประชุมได้เปิดให้สว.ลุกขึ้นปรึกษาหารือปัญหาต่างๆ โดยพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิช สว.ได้กล่าวว่าตนขอเสนอเรื่องการใช้งบประมาณพรก.กู้เงิน 700,000 ล้านบาท ซึ่งโครงการเยียวยาต่างๆของรัฐบาลที่ผ่านมา เช่นโครงการเราชนะ โครงการเรารักกัน โครงการคนละครึ่ง ถือเป็นโครงการที่ดี แต่มุ่งหวังกระตุ้นเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวแต่1ปีที่ผ่านมา กลับมีประชาชนถูกดำเนินคดีความหลายคดี และถูกกล่าวหาเรื่องการขายสิทธิ์ของเขา เพราะเขาต้องการเงินไปใช้หนี้ต่างๆ เช่นจ่ายค่าบ้าน ค่าน้ำ ผ่อนรถ แต่รัฐบาลกลับให้เงินไปซื้อของ ซื้อขนม ซื้อข้าวสารอาหารแห้ง ซ้ำแล้วซ้ำอีก ดังนั้นรัฐบาลควรพิจารณางบประมาณกู้เงินที่ออกมานี้ให้ดี และตนขอเสนอให้ส่วนหนึ่งเป็นเงินสด แจกประชาชนคนละ 5,000 บาท เพื่อไปทำอย่างอื่นที่เขามีความต้องการ รวมถึงยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกด้วย ซึ่งรัฐบาลต้องคิดถึงความต้องการของประชาชนที่ได้รับผลกระทบ อย่าคิดว่าเงินจะหมุนเงินวงรอบเท่าไรอย่างเดียว จึงฝากถึงนายกและกระทรวงการคลัง พิจารณาแนวทางช่วยเหลือประชาชนให้ตรงเป้า และตรงใจผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริง ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com